เดี๋ยวผมนะฮะจะพาไปนะฮะร้านสตรีทฟู้ดนะครับผมอาหารอินเดียนะครับที่มาแรงสุดๆในช่วงเวลานี้นะครับผม หอมอร่อย อันยะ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 สวัสดีทุกคนวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ประเทศ ประเทศอะไรไม่รู้ฮะไม่รู้จะอินเดียหรือประเทศจีนนะฮะด้วยความที่ไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้แต่ว่าอยากไปก็เลยหา feel ฮะหาที่แบบเหมือนกับจะได้เหมือนไปเที่ยวเมืองนอกครับวันนี้ผมก็เลยพามาแถวๆนี้ฮะเดี๋ยวผมนะฮะจะพาไปนะฮะร้านสตรีทฟู้ดนะครับผมอาหารอินเดียนะครับที่มาแรงสุดๆในช่วงเวลานี้นะครับผมร้านชื่อว่า อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกหันไปดูเลย อ่ะทางนี้ครับมาม่ารีสอร์ทนะครับอาหารอินเดียสุด cool ในเวลานี้นะครับ
Okay.
เรียกว่าร้านอาหารที่อยู่ติดริมคลองโอ่งอ่างเลยนะครับเอาจริงผมยังไม่เคยมาทานนะแต่ว่าเห็นในโลกโซเชียลครับคนมาทานเยอะครับก็เลยอยากมาทานดูบ้างนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้าง เอาละครับทุกคนและตอนนี้นะฮะเราเข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะครับเป็นว่าผมให้ทางเจ้าของร้านนะครับเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าทุกคน ถอยสิถอยสิ นี่ อันนี้นะฮะคือ signature dish ครับนี่อันนี้มันคือมันคืออันนี้ครับ Chicken Tikka Masala ครับมันคือไก่ติกก้ามาชาชาครับผมนี่คือเป็น signature dish ของที่นี่เลยนะครับเขาบอกว่าต้องทานถ้ามาแล้วต้องทานไม่ทานไม่ได้ครับผมส่วนอื่นนี่จะเป็นพวกไก่นะฮะแล้วก็จะมีเรียกว่าอันนี้เป็นเกี๊ยวทอดชีสนะครับเรียกว่าโมโม่นะอันนี้จะเป็นเรียกว่าเหมือนเป็นกะหรี่ปั๊บอันนี้เป็นแบบ vegetable เอ้ยไม่ใช่ vegetarian นะครับผม vegetarian คือเป็นมังสวิรัติครับผมอันนี้เป็นผักและอันนี้ก็เป็นไก่นะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับบอกก่อนนิดนึงนะฮะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาทานที่เนี่ยผมเคยเคยกินร้านอาหารอินเดียแบบจ๋าๆมาแล้วที่นึงก็คืออยู่แถวๆสุขุมวิทรสชาติก็คือเหมือนกับเป็นแบบอินเดียต้นตำรับเลยอันนี้ก็เช่นกันนะผมต้นตำรับเช่นกันนะครับเป็นว่ามาทานเลยเริ่มที่ เราควรเริ่มที่ไหนดีครับข้าวครับผมอันนี้เป็นข้าวข้าวผัดนะฮะข้าวผัดกุ้งเป็นข้าวผัดกุ้งที่มีไก่ครับทุกคนหนึ่งสองป้าข้าวดูร่วนนะครับนี่ทุกคน กลิ่นเครื่องเทศครับครูกระจายก็มาที่แป้งครับแป้งอันนี้ของอินเดียเขาเรียกว่านานครับแป้งนานก่อนอื่นเราขอล้างมือก่อนมือนะฮะด้วยแอลกอฮอล์เจลนะฮะ มาผมว่าพวกเนี้ยพวกมีไข่อยู่ข้างในด้วยอันนี้เป็นแป้งที่มีการปรุงเครื่องเทศมาก่อนแล้วนะฮะว่าแล้วก็จิ้มขอจิ้มลงไปที่ signature dish อันนี้นะฮะนี่ดู จิ้มเลยฮะ อืม หอมทั้งแป้งหอมทั้งเครื่องเทศอร่อยต่อมาครับคืออะไรเหมือนไข่นกกระทาเหมือนไข่เหมือนกับเรียกว่าอะไรไข่ ใช่ไหมไข่หงส์เหรอ ไข่หงส์ไม่ใช่ไข่นะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้มสองแบบนะครับ ซุ่ม มาทานครับ บอกรสชาติไม่ถูกมันคล้ายๆน้ำจิ้มอาจารย์นะครับเหมือนอ๋อเหมือนข้างในมันเหมือนเป็นแบบพวกแบบแตงกวามันเมินอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นแบบกรอบๆเนี่ย กรอบๆจิ้มน้ำเขียวด้วยบ้างน้ำเขียวราดลงไปบึ้มเสร็จแล้วก็ เอาตรงๆไม่รับรู้ถึงความแตกต่างครับอยากจะรู้ว่ามันคือน้ำจิ้มอะไรเนี่ย อืมอันนี้หวานอันนี้หวานอันนี้ออกแบบเปรี้ยวๆมันๆครับอืมโอเคอันนี้เลยฮะบีให้ดูพร้อมๆกันมันคือ กะหรี่ปั๊บไก่นะฮะ กะหรี่ปั๊บไก่อร่อยถ้าใครไม่ทานไก่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับที่นี่เขามีเป็นกะหรี่ปั๊บมังสวิรัติครับ นี่เป็นแบบ vegetarian นะฮะจะเป็นพวกแบบมันแล้วก็ผักต่างๆนะครับอ้าวมีน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มด้วยนะจริงแล้วจิ้มลงไป อืมต้องบอกเลยว่าอาหารอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบกลิ่นของเครื่องเทศล้วนๆบางคนอาจจะไม่ได้ชอบตรงนี้แล้วแต่ฝีปากคนเลยแหละว่าจะแกร่งแค่ไหนในการทานอาหารนะฮะสำหรับผมผมชอบอันนี้เหมือนเป็นแรปครับแรป วิธีการทานของมันมันเหมือนอันนี้มันเรียกว่าอะไรอะเคบับเหรออ่านี่ใช่เลยฮะนี่ หอมอร่อยเดี๋ยวขอลองนะให้ครบทุกซอสก่อนอันนี้ก็เป็นแป้งอื่นแป้งนานกาลิกอันนี้คือคืออะไรไม่รู้ฮะเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยฮะไป อืมอย่างที่บอกแหละถึงแม้ว่าคือกลิ่นเครื่องเทศมันจะแบบแรงเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเรียกว่าอะไรจุดเด่นของแต่ละอันที่มันไม่เหมือนกันอย่างอันเนี้ยก็หอมไปทางแบบกลิ่นแบบผักๆหน่อยสุดท้ายนะฮะอันนี้มาอันนี้เป็นที่แป้งเปล่าครับชอบตรงที่มันเหมือนแป้งพิซซ่านี่แหละท้ายครับอันนี้นี่น่าจะเป็นไก่กันนะฮะอ๋อไม่ใช่แกะแกะอันนี้เป็นแกะนี่ รสชาติเหมือนพวกแบบพะแนงแกงมัสมั่นแล้วก็ตามด้วยแป้งชุ่มซอส อืม มัสมั่นไก่ทุกคนไก่นี่ดูดิเขามีพันมาให้ด้วยเป็นน่องๆเขาพันมาให้เลยเขามีน้ำจิ้มมาด้วยนี่เป็นน้ำจิ้มไก่ใช่ไหม ขอลองแบบไม่ต้องจิ้มก่อน เหมือนไก่เนี่ยทุกคนไก่เหลืองอ่ะไก่เหลืองตามทะเลอ่ะด้วยความที่ไก่เหลืองเนี่ยเขาก็คงแบบทากลิ่นเครื่องเทศลงไปอยู่แล้วแต่ว่าจะมีกลิ่นเครื่องเทศแรงมาหน่อยไป อืมเปรี้ยวๆรสชาติเข้ากันมากอืมกลมกล่อมอ่ะนะต่อมาฮะที่มาจานแรกเลยครับนี่ครับนี่ครับเกี๊ยวมาบีออกมานี่ปึ๊บ อืมนี่ อันนี้นะฮะมันมันคือเรียกว่าเกี๊ยวนะฮะที่ร้านนี้เขาเรียกว่าโมโม่นะครับจิ้มลงมานี่ อืมเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนเปรี้ยวๆอืมผมว่าถ้าไม่จิ้มอ่ะอร่อยแล้วนะแต่จิ้มอ่ะอร่อยกว่าอีกโมโม่นะครับอันนี้เป็นโมโม่แบบนึ่งครับเป็นแบบนึ่งเขาบอกว่าเป็นเรียกว่าชีสโมโม่นะครับ นี่โป๊ะลงไปรสชาติเข้มข้น อืมชอบน้ำจิ้มมันดีมากเลยอ่ะอีกชิ้นหนึ่งมันคือน่าจะเป็นหมี่ไก่อะไรสักอย่าง อืม มันคือเส้นอะไรอ่ะบะหมี่เหรอเส้นบะหมี่เหรอ ไม่เหมือนบะหมี่ครับแต่ไม่ใช่บะหมี่ แต่รสชาติรวมๆก็คือเหมือนหมี่ผัดไก่แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปปุ้งปังปุ้งปังนิดหน่อยเวลาตอนเด็กๆเนี่ยเวลาแม่ทำข้าวให้กินนะแม่ก็อยากเอามือคลุกมือคลุกข้าวคลุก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 แล้วก็ขยุมแล้วก็ซัดเข้าปากดูสิว่าของที่นี่เขาสามารถไหมดูนะฮะ มา แล้วก็ทำการขยุมครับทำการขยุมครับ เสร็จปุ๊บเอาเข้ามาเป็นมือแล้วก็ อืมก่อนทานนะครับต้องล้างมือก่อนนะฮะผมว่าเพิ่มรสชาติได้เยอะเลยอย่างเงี้ย อืม very good ทุกอย่าง very good นะเหลืออันนี้ฮะหลุดรอบได้ยังไงอันนี้น่าจะเป็นกุ้งอ๋อเขาบอกว่า chili shrimp shrimp chili ครับผมก็เป็นแบบผัดกุ้งนั่นเองนะครับมาปึ๊บ นี่ ผัดกุ้งกินเข้าไปทั้งเปลือกกุ้งเลยครับ อืมผมว่าอาหารอินเดียเนี่ยรสชาติคล้ายกับอาหารไทยนิดนึงตรงพวกเครื่องเทศต่างๆแต่ว่าแค่ประเภทของเครื่องเทศเนี่ยคนละแบบกันเฉยๆเหมือนผัดเปรี้ยวหวานกุ้งครับบอกก่อนนะว่าอาหารบนบนโต๊ะเนี่ยเป็นอาหารที่ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาจัดมาให้ว่ามันเป็นแบบสุดยอดของร้านนี้แล้วนะครับที่แบบจานเด่นๆนะฮะโอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะทานตรงนี้ก่อนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปทานของหวานกัน อร่อย เรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่ทานของคาวเสร็จหมดแล้วนะฮะของหวานรออยู่เลยนะครับซึ่งบอกก่อนเลยไม่รู้ว่าเสร็จการทานอาหารอินเดียเนี่ยเขาทานของหวานก่อนหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเห็นเขายกอันนี้มาก่อนเลยนึกว่าแบบนึกว่าให้ทานก่อนเลยแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าค่อยๆทานไปทีอย่างเดียวเอ้ยเป็นของคาวก่อนนะฮะแล้วค่อยเป็นของหวานเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับอันนี้ดูไม่รู้ว่ามันคือพุดดิ้งหรือมันคือสิ่งใดนะครับขอลองชิมน้ำก่อนก็แล้วกัน ไม่ค่อยดูรสครับกินก้อนกันเลยนะฮะปุ๊บลงไปเลยเหมือนจะเป็นพุดดิ้งอะไรสักอย่างนะฮะ มันคือขนมปังครับมันคือเรียกว่ามันคล้ายๆขนมปังแช่อยู่ในน้ำนมหวานๆนะครับอร่อยแล้วก็จะมีขนมหวานที่เป็นคล้ายๆเค้กนะครับผมนี่เป็นคล้ายๆคล้ายๆเค้ก อืมอร่อยอันนี้อร่อยตกใจเลยแรกนึกว่าจะแบบแบบแข็งๆจืดๆมันคืออะไรเหมือนคล้ายๆถั่วหวานเข้มข้นดีดีมากๆส่วนอันนี้คือสิ่งใด แปลกๆมะพร้าวฮะมะพร้าวที่เอาไปแบบเป็นบดบดบดแล้วมามาอัดเป็นก้อนๆหอมเงี้ย บอกเลยว่าเรียกว่าอะไร texture นะฮะของทุกอันเนี่ยคล้ายๆกันหมดรสชาติแต่มันแบบออกไปทางแบบหวานๆมะพร้าวมะพร้าวหน่อยนมนม เนี่ยเช่นกันคล้ายๆกัน ที่ผมชิมทุกอย่างเนี่ยรสชาติต่างกันแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยต่างสุดท้ายนะฮะมันคือสิ่งใดนะมันมันเหมือนเหมือนเกล็ดปลาพวกปลาทูอะไรพวกเนี้ยฮะ รับรู้ได้ถึงรสชาติความหวานแล้วก็เหมือนถั่ว อร่อยผมว่าพวกนี้เอาไว้กินตอนหลังแน่นอนเป็นการปิดปิดมื้ออาหารอย่างสวยงามนะครับก็วันนี้นะฮะ เสมือนได้มาเที่ยวจริงๆเสมือนได้มาเที่ยวประเทศอินเดียจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากมาทานที่ร้านนี้นะครับผมร้านชื่อว่ามาม่ารีสอร์ทนะครับอยู่แถวๆเรียกว่าริมคลองโอ่งอ่างนะครับก็แค่ search ชื่อร้านใน Google มาก็เจอแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากมาทานเนี่ยผมแนะนำผมร้านนี้ผม recommend เลยว่ามันอร่อยจริงๆนะครับผมแล้วครั้งหน้าเนี่ยอยากให้ผมบินไปประเทศไหนอีกนะฮะลองแนะนำเข้ามาดูว่ามีประเทศไหนอื่นอีกที่อยากให้ผมพาไปนะครับโอเควันนี้เท่านี้อินเดียพอแล้วจ้ะอิ่มอ่ะไปกลับกรุงเทพ